สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และ อี พี นี้กลับมาเจอกันนะคะ โบจะพาทุกท่านค่ะ มาชมบ้านทาวน์โฮมในย่านของจังหวัดปทุมธานีค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่โครงการนี้แล้วค่ะ กับโครงการ MET TOWN สำหรับโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นค่ะ ซึ่งภายในโครงการเงียบสงบค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ดูแลความปลอดภัยทุกคนค่ะ และที่สำคัญเลยที่นี่นะคะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนศรีสมานค่ะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น เทสโก้ โลตัส ค่ะ ซึ่งในบ้านนั้นจะเป็นยังไงนะคะ อยากจะชมกันแล้ว ตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านหลังที่โบจะพาไปชมกันนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สองสองสองทับหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เริ่มต้นเดินเข้ามาจากหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เราจะเจอกับห้องโถงนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้เลยนะคะ ยังมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ Built-in Furniture ค่ะ จะเป็นชั้นวางหรือว่าเป็นที่วางทีวี วางเฟอร์นิเจอร์อย่างโซฟาขนาดใหญ่ได้ถัดเข้ามาในตัวบ้านตรงนี้ค่ะ พื้นที่ว่างตรงนี้คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ค่ะ และก็ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ด้านหลังบริเวณตัวบ้านมีการต่อเติมทำเป็นครัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับชั้นล่างนี้ค่ะ มีหนึ่งห้องน้ำ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ แล้วก็สามารถอาบน้ำบริเวณชั้นหนึ่งได้ และเดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ด้านหลังโบตรงนี้ค่ะกำลังมีการต่อเติมอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำเป็นหิ้งพระได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนทั้งสามห้องนอน เริ่มต้นที่ห้องนอนแรกค่ะ บริเวณฝั่งหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมดสองห้องนอน ห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ตรงนี้คุณสามารถวางเตียงแบบขนาดหกฟุตได้ค่ะ มีหน้าต่างนะคะที่สามารถรับแสงธรรมชาติ แล้วก็เปิดรับอากาศบริสุทธิ์ได้ ห้องนอนนี้คุณสามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ ยังสามารถวางได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ มาดูห้องนอนเล็กกันบ้างค่ะ ห้องนอนเล็กห้องแรกที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดพื้นที่พอเหมาะค่ะ วางเตียงไซส์แบบขนาด ห้า ฟุตหรือว่า หก ฟุตก็ได้ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห ลมเย็นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะ จะอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านนะคะ พื้นที่ห้องจะเท่าๆกันนะคะ ก็จะสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด ห้า ฟุตหรือว่า หก ฟุตได้ แล้วก็มีหน้าต่างที่อยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้าน สามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ สำหรับชั้นสองนี้จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน พื้นที่ห้องน้ำก็จะกว้างกว่าชั้นล่างค่ะ แล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนในการอาบน้ำเป็นพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง MET TOWN ติวานนท์เริ่มต้นที่สะพานนนทบุรี ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนปทุมธานีสายใน ขับตามทางต่อไปอีกประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ อี พี นี้ที่โบพามาชมกันค่ะ กับบ้านนะคะในย่านของปทุมธานีค่ะ โครงการ MET TOWN หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้นะคะ หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีบ้านมือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าอยากจะชมบ้านในย่านไหนพิมพ์มาบอกโบได้ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ